นี่บ้านหรือคาเฟ่ น่ารักสุดๆ พื้นที่หน้าบ้านก็กว้าง ใช้สอยได้หลากหลาย เนื้อที่เริ่มต้นที่ 94.6 ตารางวา สามารถให้เด็กๆวิ่งเล่น รวมกระทั่งน้องหมาหรือน้องแมว แถมใกล้เมืองสุดๆ ใช้เวลาเพียง 5-10 นาทีเท่านั้น ตัวบ้านมีขนาด 120 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และ 1 ห้องโถง แถมห้องครัวให้พร้อมใช้อีก 1 ห้อง ถ้าสังเกตนะคะ บ้านหลังนี้เราจะแถมการติดมุ้งลวดมาให้ด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เรายังมีของแถมให้อีกมากมายหลายรายการ โดยราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 3.29 ล้านบาท ราคาผ่อนเริ่มต้นก็แสนถูกค่ะ เพียง 10,000 ต้นๆ เท่านั้นเอง โครงการบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลคูบัว อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีค่ะ แถมใกล้บายพาสจะเดินทางไปไหนก็สะดวก หากสนใจหรืออยากนัดชมสามารถสอบถามเพิ่มเติม ได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ